ขอรีวิวแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับผมร้านช่างเบิ้มไฟเบอร์รังสิตครับ วันนี้ส่งงานอีกหนึ่งหลังครับ วีโก้สี่ประตูหลังคาสีดำรุ่น G สาม นี่ครับ งานมือสองครับงานตรงสี ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ที่ร้านเรามีเรียนหลังคาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ชอบกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ